สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเปิ้ลมะลิสดเหมือนเดิมครับนี่วันนี้เดี๋ยวพามาดูครับ นี่เราก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายมะลิเหมือนเดิมนะครับท่านใดที่จะมาแก้บนหลวงพ่อทันใจนะครับเชิญเลย นี่ครับ ร้านเรามีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอ้วันนี้ร้านเราสีสดใสเลยครับ ร้านเหมือนเดิมครับ นี่ก็ยังขายของอยู่เหมือนเดิม โอ้ นี่ครับหน้าร้านบรรยากาศดีครับอากาศตอนนี้ประมาณ อุณหภูมิก็ เย็นนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาหลายมาเยอะแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่จะขึ้นมาแก้บนหลวงพ่อทันใจนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ เอฟ ซี จากเชียงใหม่ เอฟ ซี จาก อุบลนะครับและต่างและกรุงเทพ ต่างจังหวัดนะครับที่ขึ้นมานะครับ ใจมะลิแก้บนหลวงพ่อทันใจไหว้ขอพรนะครับที่วัดพระธาตุดอยคำ มาเลยครับ นี่ หน้าร้านเราก็ประมาณนี้นะครับอยู่หน้าวงเวียนช้างนะครับ เออ แต่งแต่งชุดอะไรพี่หอม สวัสดีค่ะอุ้ย พี่หอมจะทำอะไรเนี่ย
จะทำก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ถ้าจะ เอฟ ซี จะขึ้นมาแก้บนทำไงพี่หอม
ถ้า มาแก้บนก็สวัสดีค่ะ รับลูกค้าค่ะ
นี่ นี่ครับโอ้ก๋วยเตี๋ยวครับไหนพี่นวลดูก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยว
ร้อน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 ครับนี่หน้าร้านเหมือนเดิม
ไก่ค่ะ ร้อนร้อนอร่อยอร่อย
โอ้พี่ข้าวหอมทำไมแต่งตัวสวยจังวันนี้
สวัสดีค่ะ ถ้าเอฟ
อืม
ซี ผ่านมาทางนี้ก็ขึ้นมาหาน้องข้าวหอมได้นะคะ
น้องหอมขายมะลิแก้บน
น้องข้าวหอมขายมะลิแก้บนอยู่ร้านเปิ้ลหนิงมะลิสดนะคะ
นี่ สำหรับพี่ข้าวหอมก็ขายมะลิอยู่หน้าร้านเราเหมือนเดิมนะครับ เจหนิงทำอะไรเจหนิง ครับโอ้นี่ครับ ตอนนี้พี่ข้าวหอมก็ขอตัว ขอตัวไปกินไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ นี่โอ้พี่หอมแต่งตัวสวยขนาดวันนี้ นี่ นี่ ลูกค้าเราก็จอดแล้วนะครับ หน้าร้านเราก็ประมาณนี้ท่านใดจะขึ้นมาแก้บนก็มานะครับ นี่ลูกค้าก็ได้มาสั่งมะลินะครับก็หอมกับ นี่กำลังทำออเดอร์กันอยู่นะครับ
เก้า
ออเดอร์เท่าไหร่พี่หอม
เก้า
นี่พี่หอมจัดสวยๆเลยครับ
อีกอันหนึ่ง
ออเดอร์กี่พวง
ห้าบาทเก้าสิบเก้าพวง
เก้าสิบเก้าพวงทำให้ลูกค้าหนึ่งร้อยพวงนะครับนี่ ซีท่านใดสนใจมาแก้บนนะครับ <coughs> หลวงพ่อทันใจ จัดพานสวยๆครับ พานจัดฟรีนะครับแถมมาลัยกรนะครับ นี่ สวยนะครับ อันนี้จะเป็นพานหนึ่งร้อยพวงนะครับ
ซื้อดอกอยู่หน้าร้าน
นี่ ครับกำลังจัด เดี๋ยวเราถ่ายรูป เราก็จะฟิล์มให้แบบนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็น ไซส์ ยี่สิบเซนนะครับ หนึ่งร้อยพวง จัดพานสวยๆแบบนี้นะครับแถมนี่กลวยดอกไม้ครับ
สองอันเหรอ
นี่ครับกลวยดอกไม้
เอาเอามาอีกอันนึงลูก มาสองคน
อันนี้กลวยดอกกลวยดอกไม้เราแถมฟรีนะครับเนี่ย แถมให้ สำหรับท่านที่มาแก้บนนะครับ จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับถ้าลูกค้ามาสั่งหนึ่งร้อยพวงเราก็จัดพานให้ฟรีนะครับพร้อมชุดกลวยดอกไม้ นี่มาสองคนเราก็แถมสองอันครับ ให้ลูกค้าสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ
ไม่ค่ะสวย
ลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนร้านเปิ้ลหนิงมะลิสดนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้า วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับอากาศดีมากเลย ฝากไว้ด้วยครับ เอฟ ซี น้องข้าวหอม เอฟ ซี เซนจัง เอฟ ซี ไม่ออกคำนะครับ ขึ้นมาแก้บนก็เชิญเลยที่ร้านเปิ้ลหนิงมะลิสดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับพี่ข้าวหอมก็กำลังขายมะลิแก้บนหลวงพ่อทันใจอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ ท่านใดที่จะขึ้นมาแก้บนก็เรียนเชิญเลยนะครับมะลิเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งบาทครับ ร้านเปิ้ลหนิงมะลิสด นะครับถ้าขึ้นมาแก้บนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ เพื่อท่านขึ้นมาแก้บนนะครับจะได้นี่ เอฟ ซี ท่านไหนที่ขึ้นมาแก้บนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายไปก่อนครับสวัสดีครับ